สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับปลานะคะ วันนี้ปลาพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาพาพามาทานอาหารที่นี่ค่ะสวนหม่อนชอนตะวันนะคะ ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะที่นี่นะคะเอ่อเขาเป็นจัดสไตล์ในสวนนั่งทานอาหารเอ่อริมบึงบัวนะคะ โต๊ะนั่งเนี่ยเขาก็จะมีทั้งฝั่งริมบึงบัวใหญ่ ๆ แล้วก็ฝั่งในสวนตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเปลให้นั่งเล่นนอนเล่นชิลๆด้วยนะเพื่อนในนี้ก็คือสวนหม่อนของเขานะคะ ที่นี่นะคะจะมีแต่ต้นหม่อนแล้วก็ลูกค้าที่มาทานเนี่ยก็ให้เก็บทานได้ด้วยนะคะ แต่ส่วนในรายละเอียดว่าเก็บทานยังไง มีค่าใช้จ่ายไหมต้องมาถามที่นี่ดูนะคะ และระหว่างแปลงสวนหม่อนเนี่ยเขาก็จะมี ท้องร่องเขาเรียกท้องร่อง แล้วเขาก็ปลูกบัวไว้ด้วยนะคะ เนี่ย นะเพื่อนๆ นี่นะคะ เคยเคยมาเก็บค่ะ อ่าเมื่อกี้คือเจ้าของร้านนะคะ แล้วปาก็จะแปะเบอร์โทรเอาไว้ให้นะคะ ว่าเผื่อใครอยากสนใจจะมาแล้ว อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ถ่ายรูปเขาเยอะนะเพื่อน ข้างในนู้นก็คือสวนหม่อนนะคะ เดินเข้าไปได้สบายเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูบริเวณร้านกันดีกว่าอ้อปลืมบอกนะคะ ที่จอดรถเขาก็มีที่จอดรถให้เราเพียงพอนะคะเพื่อนนู่นไงนู่นไงทางเข้า นี่นะคะ ที่จอดรถ กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ มาง่ายนะ ไปดูข้างในโซนที่นั่งกันดีกว่า มาค่ะเราก็พาเดินเข้ามาบริเวณที่นั่งของร้านอาหารกันเลยนะคะ ค่ะที่นี่เขาจะเป็นสไตล์นั่งชมบัวนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นบัวผันบัวเผื่อนนั่นเองนะคะ และมีทั้งบัวสายด้วยเช่นกันนะคะ มีให้อาหารปลาสิบบาทด้วยนะ อ่ามาดูกันค่ะที่นั่งก็จะนั่งเป็นที่โล่งๆห่างๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ลมพัดเย็นสบายนะคะ เนื่องจากล้อมรอบไปด้วยน้ำนั่นเองนะคะ บัวที่เนี่ยสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ คือเขาเข้าใจปลูกนะคะเขาเขาเขาปลูกบัวสายผสมกับบัว ผันบัวเผื่อนนะ ถ้ามาสายๆเนี่ยคือบัวสายเนี่ยหุบแล้วนะคะ แต่เราก็จะได้ดูบัวผันบัวเผื่อนเนี่ยทั้งวันเลย เพราะว่าบัวผันบัวเผื่อนเนี่ยเขาบานทั้งวันนะคะ แล้วก็จะมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปด้วยนะเพื่อนๆ มุมแบบให้ถ่ายรูปเช็คอินสวยๆนะคะ แล้วก็ได้ชมนกนะนก นก นกนานกกระยางมั้งนะคะ สวยมาก ค่ะเดินไปเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ ตรงนู้นก็ด้วยนะคะ ตรงนู้นก็นั่งได้นะคะ ปลีกวิเวกเลยนะคะ แล้วก็เส้นทางสู่ดวงดาวค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปก็สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีฉากหลังที่แมวเป็นแนวต้นยูคาลิปตัสนั่นเองนะคะ สวยมากๆ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำเลยนะคะ ชิลมากนะคะ นี่แหละค่ะ พื้นที่นี่ก็กว้างพอสมควรเลยนะ แล้วก็มีน้องเป็ดนะคะ มีเป็ดสามตัวนะคะ เมื่อกี้ก็มีเป็ดมาว่ายน้ำ ปาก็ถ่ายคลิปสั้นๆของเป็ดว่ายน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันดีกว่า นี่ไงคะน้องเป็ด กลับมาว่ายน้ำกันอีกแล้วนะคะ มีอยู่ มีกันอยู่สามตัวเนี่ยนะคะ ที่เห็นเนาะ เป็ดน้อยค่ะ และนี่ก็คือเมนูอาหารนั่นเองนะคะ เบอร์โทรร้านตามนี้เลยค่ะ เปิดมาดูกันนะคะ แน่นอนว่ามาสวนหม่อนชอนตะวันนะคะ เขาก็จะมีแต่ต้นหม่อนเยอะแยะเลย เขาก็จะมีน้ำหม่อนนะคะ ราคาก็ สี่สิบห้า บาท น้ำหม่อนปั่นเข้มข้นนะคะ แล้วก็อาหาร อ้อเดี๋ยว พอดีว่าเขามาเสิร์ฟพอดีเลยนี่ค่ะ ความเข้มข้นเป็นยังไงมาดูกันนะคะ นี่เข้มข้นมากๆนะเพื่อน อันนี้ปาค่ะทานหลายครั้งแล้วนะคะ ส่วนเครื่องดื่มอื่นๆราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงนะเพื่อนๆนะ อ่า นี่นี่นี่กาแฟอะไรก็มีนะคะ ไม่แพงค่ะ แล้วก็อ่ามาดูซิมีอะไรอีกนะคะ น้ำผลไม้อะไรก็มีนะคะ ก็ให้ดูกันคร่าวๆเนอะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อบลูโซดาแดงโซดาอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ มาที่อาหารกันบ้างดีกว่า เขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีค่อนข้างหลากหลายกันเลยทีเดียว มีราดหน้า ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำมีหมดนะคะ ผัดซีอิ๊วเนาะ แล้วก็ข้าวตามสั่งค่ะ ข้าวตามสั่งราคาประมาณนี้นะเพื่อนๆ อ๋อ แล้วปาลืมบอกนะคะ เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ คือดีงามไปอีกนะคะ นี่นะ ส้มตำก็มีนะเพื่อนๆ นี่ราคาตามนี้นะคะ ไม่แพงเลยเห็นไหมคะ ถูกมากและแถมยังใช้คนละครึ่งได้อีก ยังยิ่งถูกไปอีกเลยนะคะ อ่าเนี่ย อ่า แล้วก็มีของทานเล่นก็มีนะ พวกเฟรนช์ฟรายไส้กรอก เอ่อ ปีกไก่ทอดอะไรพวกนี้ พวกยำๆก็มีนะคะ เนี่ย ก็พิซซ่าก็มีที่นี่นะคะ พิซซ่าที่นี่เขาจะเป็นแป้งแบบหนานุ่มเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ราคาตามนี้เลยนะคะ นี่ หมดแล้วนะคะ เนี่ยคือมาแล้วค่ะ สั่งกันมาซะเยอะเลยนะคะ มาแค่สามคน นี่ยังไม่ครบนะคะ อีกหนึ่งอย่าง นี่ข้าวผัดไข่ดูน่าทานมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่ส้มตำไทย สั่งรสจัด เดี๋ยวรอดูซิจะจัดไหมนะคะ แล้วก็จะมีคอหมูย่าง มีเฟรนช์ฟราย มีปีกไก่ทอดด้วยนั่นเองนะคะ ไหน เดี๋ยวชิมซิว่าเป็นยังไง โอเคนะคะ ราดหน้าก็มาแล้วนะคะ เป็นราดหน้าทะเลนะคะ แล้วปาก็แอบชิมเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างทุกจานที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ อร่อยทุกอย่าง อร่อยจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นเลยนะคะ คือคอหมูย่างก็นุ่ม ส้มตำสั่งแซ่บๆได้ดังใจ สั่งไม่หวานก็ไม่หวานได้ดังใจนะคะ ปีกไก่ทอดนี่แห้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ เฟรนช์ฟรายก็อร่อย นะคะถือสรุปทุกอย่างอร่อยแม้แต่กระทั่งแค่ข้าวผัดไข่นะเพื่อนๆอร่อยมากอ่ะเมื่อกี้ชิมอะค่ะ ราดหน้าอะไรนี่อร่อยหมด อร่อยจริงๆนะคะร้านนี้แนะนำเลยนะใครมาเที่ยวสุพรรณมาเที่ยวสามชุกนะคะขับเลยออกมาจากตลาดสามชุกตีเดียวเองสักสิบโลได้มั้ง ไม่เกินสิบห้าโลอะ เนาะประมาณนั้นในสิบถึงสิบห้าโลค่ะขับออกมาที่สวนหม่อนชอนตะวันนะคะยังไงเนี่ย จี พี เอส มากันได้เลยนะคะไม่หลงแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็โทรมานะคะโทรมาตามเบอร์โทรที่ปักขึ้นไว้ให้นั่นแหละค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตไปทานต่อกันนะคะอร่อยมากเลย นี่ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วเริ่มปามาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนี่ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า ล้นอะไรขนาดนั้นนะคะค่ะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็เดือนนี้นะพฤศจิกายนพฤศจิกายนนะคะทุ่งนาที่เราเห็นรอบๆข้างเราเนี่ยนะอีกไม่นานนะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นทุ่งสีทองนะอ่ามากันให้ตรงนะคะหรือไม่ก็โทรมาถามเจ้าของร้านเขาดูนะคะว่า วันไหนประมาณเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นสีทองมาถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกันนะคะ